ชวนทุกคนมารู้จักกับวิตามินแบล็กมอสกันดีกว่านะคะ แบล็กมอสนะคะแบล็กมอสตัวนี้เป็นวิตามินซีที่มีส่วนผสมก่อของผลกุหลาบ ป่านะคะ หรือเรียก ที่เราเรียกกันว่า rose hip นะคะ rose hip รูปงามนามเพราะซะด้วยนะคะ แถมมีสรรพคุณดีงามพระราม8พระราม9เลยค่ะ กินข้าวไปนะคะ คุยไป แล้วก็เล่าให้ฟังว่า อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะสำหรับคนที่อายุมากขาดวิตามินซีเด็กก็ทานได้นะคะ แต่เหมาะมากเลยนะคะ คนขาดวิตามินซีนะคะ เอาเรื่องผลกุหลาบป่าหรือ rose hip ที่มีส่วนผสมอยู่ในเม็ดเนี้ยมาเล่าให้ทุกคนฟังดีกว่านะคะ ผลกุหลาบป่าก็คือส่วนที่เป็นรังไข่ของกุหลาบนั่นเองนะคะ มีหลายรูปทรง เช่นทรงกลมทรงรีและ สีก็แตกต่างกันไปตามสายพันธุ์นะคะ ตั้งแต่สีแดงถึงสีส้มนะแต่ บางจำพวกก็มีสีม่วงถึงสีดำนะคะ rose hip เกิดจาก การผสมของเกสรดอกไม้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือ ต้นฤดูร้อนนะคะ และจะสุกในช่วงปลายฤดูร้อนหรือฤดูหนาวนะ ผลกุหลาบนั้นจะมีเนื้อนุ่มและภายในจะมีเม็ดเล็กๆอยู่ เขาบอกว่ามันมีหลากหลายสายพันธุ์ที่ต้านอนุมูลอิสระนะคะ เอาให้ทุกคนดูเนาะ เม็ดมันเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมคะ เม็ดของเขาเป็นอย่างนี้ เม็ดของวิตามินนี่ มีส่วนผสมของ rose hip นะคะ เราก็เอามาเล่าเรื่องสายพันธุ์ของกุหลาบนะคะ ว่ามันสกัดมาจาก rose hip ชินีน่าหรือว่าเพราะมีสรรพคุณต้านอนุมูลอิสระสูงมาก สายพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับว่าดีที่สุดคือสายพันธุ์ที่ปลูกในแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ แถวแถวอิตาลีนะคะ ผลกุหลาบนั้นอิตาลีเยอรมันอะไรประมาณนี้นะคะ ผลกุหลาบนั้นมีสรรพคุณทางยามากมายเลยนะ ผลของมัน ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามิน A รวมถึงสาร ไลโคปีนนะคะเบต้าแคโรทีน วิตามิน B ต่างๆ วิตามิน D วิตามิน E นะคะ น้ำตาลฟรุกโตส กรดซิตริกนะคะ กรดมาลิก โพแทสเซียมนะคะ สังกะสีเหล็กแมกนีเซียม ไบโอฟลาโวนอยด์นะคะ นี่นะคะ รูปร่างหน้าตาจากวิตามินตัวนี้ที่มีส่วนผสมของ rose hip เป็นหลักนะคะ โดยเฉพาะวิตามินซีมีมากกว่าผลไม้เปรี้ยวจำพวกส้มถึง 20 เท่าเลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าโดยที่ทราบกันได้ดีอยู่แล้วว่าสำหรับชาวอเมริกันพื้นเมืองว่า rose hip นั้นมีคุณ มีสรรพคุณดีเพียงใดโดยเฉพาะวิตามินซีที่ได้โดย นิยมนำผลโรสฮิปมาเชื่อมเพื่อทำเป็นแยมทาขนมปังหรือเป็นชาเพื่อรับประทาน กันเพื่อทดแทนการขาดวิตามินซีนะคะ สรรพคุณทางยา การรักษา ได้มีการวิจัยทดลองได้ผลแล้วว่าการทานโรสฮิปนั้นดีต่อคนไข้โรคข้อเสื่อม โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้ออักเสบนะคะ ก็จะมีการวิจัยบอกเราบอกมาเลยนะคะชาวเยอรมันและชาวเดนมาร์กพบสารตัวนี้จากในโรสฮิปนะคะ ช่วยลดการส่งสัญญาณการทำลายของข้อนะคะลดอาการข้อเพราะยับยั้งการ สร้างสารฟลอสตาแกนดินนะคะ ลดการ ชุมนุมของเลือดขาวและลดค่าดัชนีการอักเสบในร่างกายนะคะถ้ากินวิตามินซีจะลดการอักเสบได้จริงนะคะ แล้วเราอยากเล่าให้ฟังว่าเราเล่าบ่อยมากนะคะว่ากินอาหารพร้อมวิตามินเป็นเสริมอาหารเนี่ยคนอายุมากเนี่ยเรากินวิตามินซี2อย่าง3อย่างนะคะวิตามินซีตัวนี้จะมีคุณสมบัติจากโรสฮิปโดยตรงเลยนะคะราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรเลยนะคะทุกคน ราคาท้องตลาดของเขานะ ไม่ได้แพงอะไรเลยนะคะตัวนี้ เห็นไหมคะ ชื่อมันก็บอกแบบนี้นะคะ บอกให้ลูกหลานแคปหน้าจอก็ได้นะ วิตามินซีตัวที่ เขาเล่าเนี่ยมันพวกโรสฮิปเนี่ยทำให้เรานอนหลับสบายด้วยนะ แล้วก็รักษาอาการ เขาบอกว่ามันอุดมไปด้วยวิตามินซีสูงแร่ธาตุรวมทั้งกรด AHA ธรรมชาติด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสารสำคัญในตัว ด้านต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ เขาเอามาผลิตเป็นเครื่องสำอางและยาแล้วก็และอาหารเสริมนะคะเห็นไหมคะเขาเอามาผลิตให้เราใช้โดยง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ นิยม นำสารสกัดจากโรสฮิปไปเป็นส่วนประกอบหลักๆในการผลิตอย่างเช่นวิตามินซีเนี่ยนะคะที่เราใช้อยู่เนี่ย มีผลช่วยในเรื่องของการลดเลื่อน ริ้วรอยสร้างความเปล่งปลั่งให้ผิวขาวใสนะอีกทั้งโรสฮิปยังมีความ เป็นธรรมชาติปลอดภัยและเห็นผลเร็วกว่าสารสกัดอื่นๆในกลุ่มวิตามินซีด้วยกันนะคะ เอามาเล่าให้ทุกคนฟังว่าสิ่งที่เราใช้มันอยู่เนี่ยเห็นไหมคะเม็ดจะเป็นอย่างนี้ทานเช้าเย็นนะคะคนที่ร่างกายต้องซ่อมแซมอย่างเราเป็นเห็นไหมคะ มันมีตุ่มนะคะ ตุ่มของ นี่อันนึงแล้วก็นี่อีกนะคะ เห็นไหมคะตุ่มนี้ แล้วก็ มันเหลืออยู่อันหนึ่ง หนามากเลยนะคะอันนี้แหละ เห็นไหมคะกินแล้วมันก็จะลดลงเรื่อยๆมันเป็นเม็ดจากตุ่มใสของ ที่เราเป็น งูสวัสด์ทีแรกมันขึ้นเต็มไปเลยหมดเพราะเราใช้ยาผิดนะคะกินยาที่มันมีสเตียรอยด์นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะขึ้นเต็มแขนเต็มตัวเลยนะคะมันขึ้นหนักมากเลยนะคะแต่เรากินวิตามินซีตัวนี้ ไปนะคะกับวิตามินซีอีกตัวหนึ่งที่เราเล่าให้ฟังก็คือตัวนี้นะคะ กินมันไปเลยนะคะเพราะว่าเราอายุมากแล้วทีนี้หมอเขาเห็นแผลตามผื่นเราขึ้นหนักมากเลยนะคะเขาก็ให้ยาตัวนี้มานะคะยาที่เรากินต้าน ชื่อแวเลียมนะคะเรากินต้านของไวรัสเฮอร์ปี งูสวัสด์นะคะตัวนี้ แล้ว คือยาตัวเม็ดสีฟ้าฟ้าเลยนะคะเม็ดของเขาก็จะใหญ่พอๆกับวิตามินเหมือนเดิมนะคะ เราได้ยาตัวนี้มากินทุกวัน ให้ครบ7วันนะคะ เนี่ยแผงหนึ่งเนี่ยกินหมดเลยนะคะวันละ200 บาท ตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นกล่องๆมาเลยเราก็กินทุก4 ชั่วโมงวันละ5มื้อนะคะแต่วิตามินตัวนี้หมอบอกว่าหลังกินข้าวนะคะ พอกินข้าวเสร็จหรือว่าระหว่างกินข้าวอยู่ก็กินไปเลย1เม็ดนะคะ ตัวนี้ มันทำให้เราได้เห็นผลว่ามันมี rose hip นะคะเขาบอกว่ามันมี rose hip อยู่ในส่วนผสมของมันอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนมีเราใช้ปัจจุบันทันด่วนอยู่แล้วไม่ต้องไปรอให้คนนู้นคนนี้ส่งมาจากเมืองนอกนะคะ ผลกุหลาบป่า rose hip เนี่ยเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ มันทำให้ เรามีกำลังใจในการต่อสู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันก็คู่กันอยู่นะคะแต่เราจะไม่เล่าถึงมันนะคะวันนี้นะตัวนี้เรากินมันอยู่ทุกวันเลยนะคะกินก่อนอาหารอันนี้ กินก่อนอาหารตอนท้องว่างนะคะ3 เม็ดตอนเช้า อันนี้กินตอนพร้อมข้าวนะคะเช้าเย็นนะคะทำให้ มันฟื้นฟูร่างกายจากที่มันเป็นแผลนะคะแผลผุพองหนองตุ่มแตกนะคะมันหายมาได้ ทันตาเห็นเลยนะคะเท่าที่เห็น ย้อนกลับไปดูภาพของเราได้นะคะทุกคน อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าไอ้แบล็กมอสตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ผสมสกัดมาจาก rose hip เป็นหลักเลยนะคะ คนในที่เขาตั้งใจจะไปซื้อเป็นชาเป็นอะไรก็มีนะคะแต่ว่าอันเนี้ยตัวเนี้ยมันเป็นการพกสะดวกง่ายมากเลยนะคะถ้าเราจะไปไหนมาไหนเราไม่อยากพกขวดตัวนี้ไปเราก็แบ่งมันออกมาเลยนะคะ 2-3 เม็ด แล้วเราก็เตรียมไปด้วยกินอาหารเราก็กินพร้อมอาหารได้เลยนะคะ รักษาสุขภาพรักษาตัวเราเองเนาะ เอามารีวิวให้ทุกคนได้เห็นว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะคะไปหาซื้อได้ตามร้านวัสันหรือร้าน ฟาร์มาซีทั่วไปในทุกอำเภอก็มีนะคะไม่จำเป็นต้องไปถึงตลาดใหญ่นะคะ ถามเภสัชดูก็ได้นะคะว่าโรสฮิปเป็นยังไงนะคะต้องการแบล็กมอสตัวนี้นะคะราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะดีกว่าเราไปซื้อเบียร์ซื้อM150 มากินมาเลี้ยงกันนะคะทำให้เราได้มีโอกาสได้ มีวิตามินซีดีๆสัก1ขวด1กระปุกเอามาไว้ใช้ที่บ้านเราเนาะเอามาเล่าให้ฟังนะคะลองหามาใช้ดูนะคะเราก็ใช้คู่กันไปกับพวกนี้นะคะอันนี้เล่าถึงตัวเองเป็นงูสวัสด์เนาะแล้ว มันหายยากมากมันกลับมาเป็นใหม่นะคะเราต้องใช้พวกนี้ช่วยนะคะช่วยเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดของเราเลยล่ะค่ะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ถ้าผู้ใดสนใจหรือว่าสงสัยอะไรนะคะเราเป็นผู้บริโภคนะ คอมเมนต์ไว้เลยค่ะแล้วเราจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูกันสวัสดีค่ะบ๊ายบาย